ครับสวัสดีคร
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ับครับสวัสดีครับ วันนี้นะครับผม ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร Pisit Maneechot นะครับใครๆก็เรียกอาจารย์บอยครับบอยมอนอครับ
สวัสดีครับผมว่า ชื่อวิสูตรยังวลขันครับส่วนมากเขาก็จะเรียกว่าจระเข้แต่ไม่นานมานี้ก็ได้ชื่อใหม่ครับก็เป็นขุน
พี่เลน
พิเรนนรเข้ครับ
นอเคครับครับ
ดรแรก
ครับสวัสดีครับผม ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรสุรชัยอัตราครับ ก็ ดรแรงนะครับจากมหาวิทยาลัยราชภัฏร้อยเอ็ดครับ
ครับอาจารย์ปรีชาศรีประภาคารครับอาจารย์หมีครับจากมสารคามครับ
ครับวันนี้ครับเราก็มารวมตัวกันนะถือว่ามารวมตัวกันก็คิดกันมานานแล้วนะว่าอยากจะมานั่งเสวนาขำๆเพื่อที่จะนำความรู้มาให้ ทุกท่านได้ฟังกันนะครับ
ตกลงจะขำไหมเนี่ย
ถาม
ก็ต้องขำแหละนะฮะ
นะครับ
เอาถามก่อนเลย
นะครับก่อนเลย
นี่ถือว่าพวกเรารวมเทพกันเลยนะแต่ละคนนะครับ
ได้ จตุรเทพ
เอาถ้าเกิดเรานั่งมอง
ไปห่มผ้าเหลือง
background ของเราส่วนหนึ่งเราเป็นอาจารย์มหาลัยใช่ไหมแล้วเราก็ยังมีสมาคมนะที่เราดูแลกันอยู่นะ สมาคมพลังงานทดแทนสู่ชุมชนแห่งประเทศไทยนะครับ ส่วนใหญ่นะพี่เคก็ดีผมก็ดีอาจารย์หมีก็ดีก็เป็นอุปนายกนะครับท่านดรแรงก็ดีก็เป็นกรรมการ นะของสมาคมนะครับ พี่เคดูภาคไหนนะ
ผมอยู่ส่วนกลางครับดูส่วนกลางเป็นกรรมการกลาง
ส่วนกลาง
ครับ
<laughs> ผมดูภาคเหนือนะครับอยู่ภาคเหนือเหนือล่างครับผม
เหนือล่าง
หรือว่าอีสานครับ
ครับ
นี่เราขาดภาคใต้อย่างเดียวเรายึดประเทศได้แล้วนะ
คิดการใหญ่
ครับ
โอเค
ไอ้หน้าที่ของสมาคมอะครับพี่เคว่าทำอะไรบ้าง
จริงๆแล้วสมาคมเนี่ย มันก็คือการรวมของ พวก ผู้รู้อะคำว่าผู้รู้ตรงนี้ก็คือหมายถึงนักวิชาการรวมทั้งอาจารย์ในมหาลัยเนี่ยแล้วก็ เอาความรู้ที่มีอยู่มารวมกัน แล้วเอาความรู้นั้นน่ะ ไปให้กับชุมชนไปให้กับ ชาวบ้านที่สามารถที่จะใช้ งานวิจัยต่างๆให้มันสามารถเกิดผลเพราะฉะนั้นเวลาคิดขึ้นมาแล้วมันไม่สามารถทำได้อะ มันก็ไม่สามารถที่จะขับเคลื่อนไปได้แต่จริงๆที่มันมีปัญหาอยู่ก็คือว่า ถ้าอาจารย์มหาลัยคิดในสิ่งที่ตัวเองอยากทำ
ครับ
แต่เสร็จแล้วมันไม่ไปทำให้ งานที่เนี้ยมันเกิดขับเคลื่อนแล้วมันก็สามารถไปในชุมชนได้อันนั้นก็ถือว่าทำแล้วได้อยากสิ่งที่อยากรู้แต่มันไปสูญเปล่าแต่ถ้า อาจารย์มหาลัยอย่างอาจารย์บอยเนี่ยหรืออาจารย์หมีอาจารย์แรงเนี่ยครับทำในสิ่งที่ชาวบ้านอยาก ได้แล้วได้ประโยชน์เนี่ยแล้วทางนี้เอามาทำมันก็ไปตอบสนองในสิ่งที่ชาวบ้านอยากได้เพราะนั้นประเทศมันก็จะขับเคลื่อนไปได้นี่คือสมาคมก็อยากให้เกิดแบบนี้ครับ
ครับตอนนี้เราก็ทำกันแล้วเราก็เป็นอีกหนึ่งในประเทศกูมีเหมือนกันนะก็มีอาจารย์มหาลัยอย่างพวกเราอยู่นะครับที่ทำงานลงไปในชุมชนจริงๆ
ครับ
เอาโจทย์ชุมชนเป็นที่ตั้งกลุ่มเราเนี่ยเราโน้มนะครับเราโน้มความเป็นนักวิชาการลงมาครึ่งหนึ่งลดอัตราตัวเองลงไปนะและใส่
อัตรานี่อัตราแลกเปลี่ยนหรืออัตราอะไรครับ
นะ อัตรา
ความเป็นตัวตน
ความเป็นตัวตนถูกต้องครับถูก
อ๋อ อัตรา
ตัวตนตัวตนใช่
ต้อง
คืออัตราของตัวเองอะความเป็นตัวตน
ครับ
ใช่ครับ
ที่
ใช่ครับ
ว่าเป็นอาจารย์เนี่ยจะต้อง
เราเก่งเสมอ
ตัวกูของกูเนี่ยแหละลดลงมาครับ
เออลง
ใช่
ไปครึ่งหนึ่งและใส่องค์ความรู้ให้กับชาวบ้านใส่งานวิชาการวิจัยนะให้ชาวบ้านเขาวิจัย
ครับ
และพัฒนาตัวเองขึ้นมาครึ่งหนึ่งมาพบกันครึ่งทาง
ใช่
แล้วมันก็เกิดการเป็นการเอาโจทย์วิจัยกับกระบวนการในการค้นหาคำตอบของวิจัยมาแก้ปัญหาชาวบ้านจริง
วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องไบโอดีเซลเนาะ
ไบโอดีเซลครับ
อ่า
เอาเดี๋ยวเราถามก่อนว่า
ครับ
ไบโอดีเซลมันมีปัญหาอะไรถึงทำเพราะนั้นที่พูดถึงว่าต้องไปทำให้ชุมชนแล้วมันเป็นปัญหาอะไรทำไมถึงต้องเริ่มหรือเนี่ย
โอเค
มันเกิดความคัน
อยากทำแค่นั้นอ่ะมันต้องมามองก่อนว่ามันเป็นปัญหาอะไรนะอาจารย์แรงว่าไงครับ
โอเคครับ ผมให้ข้อมูลนิดหน่อยนะครับไบโอดีเซลก็คือน้ำมันที่มีคุณสมบัติใกล้เคียงกับดีเซลนะซึ่งดีเซลส่วนใหญ่ก็ได้จากการขุดเจาะขึ้นมา ขุดเจาะแล้วก็มากลั่น แล้วก็มาใช้งานตามที่เราใช้ในปั๊มในอะไรต่างๆเนี่ยนะฮะแต่ทีนี้ หลายคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะทำไมต้องไปคิดพลังงานอื่นในเมื่อมันสะดวกสบายมันก็ใช้ได้เนี่ยมันก็ไม่ได้ราคาแพงนะครับแต่เราก็ต้องมองกับไปในอนาคตว่ามันก็ไม่แน่ใช่ไหมครับ
ครับ
สงครามที่ก่อกันอยู่ปัจจุบันก็เพื่อปล้นน้ำมันกันแหละเอาพูดกันตรงๆใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นวันหนึ่งก็ต้องหมดไปเพราะฉะนั้นมันเป็นการดีกว่าที่เราต้องก็ควรจะเตรียมตัวนะครับจากสิ่งที่เรามี ยิ่งถ้าเราสามารถปลูกต้นน้ำมันเรากล่าวได้ว่าเป็นน้ำมันดีเซลได้เงี้ยมันก็จะเป็นการเตรียมตัวที่ดีนะครับถ้าวันหนึ่งมันหมดไปจริงๆเราก็ยังสามารถใช้พลังงานทดแทนได้เพราะฉะนั้นนิยามสั้นๆก็คือไบโอดีเซลก็คือพลังงานที่จะมาทดแทน ดีเซลฟอสซิลของเรานี่แหละ
ก็เป็นพลังเป็นน้ำมันที่ปลูกได้
ใช่ครับน้ำมันที่ปลูกได้
ครับโดยเฉพาะประเทศไทยเรา
ใช่ครับ
นะในโซนเอเชียหรืออาเซียนเนี่ย
ใช่ครับ
สามารถปลูกได้แล้วมีอะไรที่ทำไบโอดีเซลได้บ้างครับ
ได้ โอ้เยอะแยะครับ หลักๆเลยถ้าเรามองไปเราก็ดูน้ำมันที่มันมีเยอะนะก็ คือ หลายคนก็ถ้าไม่ไม้ก็จะเป็น เอาน้ำมันปาล์มก่อนแต่จริงๆน้ำมันปาล์มมันก็เป็นน้ำมันที่เราควรจะใช้ในการรับประทานใช่ไหมครับ ส่วนหนึ่งของมุมโลกก็ขาดแคลนเนาะแต่ว่าส่วนของเราที่มันเหลือเราก็ยังพอทำได้ในตอนนี้ น้ำมันสบู่ดำเนาะน้ำมันสบู่ดำก็มีการปลูกมีการวิจัยนะครับ ซึ่งตรงนี้คุณสมบัติมันก็ใกล้เคียงเพียงแต่ว่าเราก็ต้องมาคุยในเรื่องขั้นตอนการปลูกการเก็บการหีบอะไรต่างๆนะครับน้ำมันสบู่ดำมีน้ำมันอะไรไหมฮะตอนที่คิดออก
ไม่เป็นเท่านี้ก่อนก็ได้ครับเพียงแต่ว่า
โอเค
ไอ้ไบโอดีเซลมันก็ทำกันมาเยอะแยะและไอ้สิ่งที่เราทำกันไอ้เทคโนโลยีที่เราทำกันเนี่ยไอ้ข้างหลังเราเนี่ยข้างๆเนี่ย
ใช่ เออ อ่า
มันแตกต่างจากคนอื่นยังไงทำไมเราต้องใช้เทคโนโลยีนี้ครับ
ครับ
คืองี้คือผมถามนิดนึง ที่มันเห็นนะก็คือว่า เขาใช้อุปกรณ์ต่างๆแล้วก็บริษัทใหญ่ๆเขาก็ทำไบโอกันอยู่แล้ว
อ่า ครับ
แล้วมาทำทำไมแล้วชาวบ้านจะทำได้เหรอในเมื่อมันเป็นเรื่องของบริษัทใหญ่ๆที่เขาทำกันแล้วก็ต้องลงทุนอย่างนู้นอย่างนี้
อ่า
แล้วถ้ามันทำเล็กๆอ่ะแล้วคุณภาพมันจะไปถึงตรงนั้นได้ไง
ครับ
อันนี้มันจะมีความสงสัยอยู่
เป็นคำถามที่สามารถ ทำให้จบปริญญาเอกได้5คนนะฮะ <laughs> เรามาฟังกันนะครับ นี้ไบโอดีเซลเนี่ยต้องเริ่มต้นจากว่ามันทำได้2แบบนะครับแบบที่1คือ ที่เรียกว่าทรานซิสเตอร์นะที่ต้องเติมแอลกอฮอล์ แล้วก็เติมกรดหรือเบสก็ได้ไปเร่งปฏิกิริยาแล้วก็มาแยกนะครับ กับแบบที่2แบบที่เรากำลังทำเนี่ยมันก็เป็นความคิดแปลกใหม่คือ เป็น ไบโอดีเซลที่เกิดจากการลดความ หนืดโดยตรงนะครับโดยการผสมคือ วันนี้เรามาพูดถึงประเด็นของพวกเราก็คือว่าเราจะมาพูดถึงประเด็นที่ว่าทำยังไงมันถึงจะง่ายนะฮะจึงจะสามารถนำไปใช้ในชุมชนได้ก่อน
มาต่อกันนะครับเมื่อกี้เรากำลังพูดว่า ไอ้ตัวไบโอดีเซลเนาะเราพูดถึงไบโอดีเซลทำไมไอ้เทคโนโลยีไบโอดีเซลของเราต้อง
ที่ชุมชนเข้าถึงได้
ใช่ครับมันแตกต่างจาก ไบโอดีเซลของคนอื่น
ของเดิม ระบบใหญ่ๆไง
อย่างไรนะทำไมมันของเรามันถึงดีกว่าของคนอื่น นะครับอาจารย์หมี
ก็แบบคลาย บางๆก็ยังไม่อยากอันนี้ มันก็เป็นการ โน้มตัวของเรานี่แหละ
ครับ
เข้ามาทำงานร่วมกับทางด้าน ภาคชุมชนชาวบ้านและคนที่มีความรู้แล้วก็แลกเปลี่ยนคุยกันแล้วก็ไปเจอเทคนิคใหม่ๆในการที่จะ ผลิตเป็นไบโอดีเซลได้
ครับ
แต่นั้นก็ทำแบบวิธีชาวบ้านไป แล้วก็เราก็ใช้วิชาการเข้ามาร่วม
อืม
เบิร์ดกัน
ครับ
แล้วก็ พิสูจน์ละว่ามันมีความเป็นไปได้ดร.แรงก็เชี่ยวชาญตรงนี้อยู่
ผมข
ก็ย้ำมาอีกรอบหนึ่ง
อเสริมก็คือ เราใช้วิธีการ ผสม กรองและผสมนะเราคลายแค่นี้แล้วเราก็
ครับ
ทดสอบนะ ทดสอบจริงเลยนะครับคือโดยหลักเนี่ยจริงๆแล้วน้ำมันอะไรก็ตามนะที่ได้จากพืชเนี่ยมันใช้ในเครื่องยนต์ได้โดยตรง
ได้
อืม
โดยเฉพาะเครื่องยนต์รอบต่ำเครื่องจักรการเกษตรทั้งหลาย
ต่ำ
นะครับแต่ทีนี้ หากมันมีความหนืดเพิ่มขึ้นมานะครับแล้วเราจะเอามาใช้ประโยชน์อย่างเช่นถ้าจะใช้กับเครื่องยนต์ที่มันมีความเร็วรอบสูงขึ้น มันอาจจะเกิดปัญหาการอุดตันอะไรต่างๆอะไรนะทดสอบคุณสมบัติเบื้องต้นแล้วใช้ในรถยนต์วิ่งในรถยนต์ย้ำนะครับ
วิ่งในรถยนต์ common rail
เพราะมันเร็วเลยนะฮะ
ครับกี่โลนะ
620,000 โล
แล้วเครื่องคันเดียวอ่ะ
วิ่งมาแล้ว
คันเดียว
คันเดียว
ใช้กี่ปีอะครับ
620,000โล โอ้7 ปีละมั้ง
ครับ
วิ่งมา
โอ้ปีเป็นแสนเลยเหรอ
600,000 กว่ากิโลนะครับ
600,000 กว่าโล
ครับ
ตอนนี้นะครับเราก็ถือว่ามันพรูฟแหละผมไม่เคยเห็นงานวิจัยไหนจะพรูฟขนาดนี้มาก่อนเพียงแต่ว่าก่อนหน้านั้น เขาทำแบบชาวบ้านเนาะแต่ว่าตอนนี้เราเอาวิชาการมาจับ
ครับ
มาตอบโจทย์
และ มาจับแล้วก็มาตอบโจทย์มาหา
ครับ
สร้างความเชื่อมั่น
มาสร้างความเชื่อมั่น
และอธิบายคืองี้ในฐานะที่ผมก็ไม่ใช่นักวิชาการนะครับแต่ผมเป็นนักปฏิบัติผมทำงานอยู่ในบริษัทปตท.จำกัดมหาชนผมเป็นคนหนึ่งที่ผมยำน้ำมันทุกวัน
มันเหมือนยำมาม่าไหมพี่
ต้องใส่มะนาวไหม
เออ
จริงๆแล้วมันเหมือนการยำมาม่าเนี่ยครับ
อืม
คือมันเอาสิ่งต่างๆหลายอย่างแล้วมาผสมกันแล้วมันก็เกิดของใหม่ก็คือจากผักจากมาม่าจากแล้วยำให้มันเกิดเป็นของใหม่แล้วมันสามารถกินได้
อืม
แล้วมันสามารถใช้ได้จริงๆแล้วน้ำมันทุกชนิดเนี่ยมันใช้ได้หมดแหละครับมันไม่ต้องทิ้งแต่มันก็จะมีแล้วก็เอามาจัดการให้มัน
ใช่ นะ
อืม
แต่ที่ดรแรงพูดเนี่ยครับ จริงๆแล้วมันสามารถใช้กับเครื่องยนต์ได้ทุกประเภท
โอเค
แล้วมันใช้ได้
ใช่ครับ
แล้วก็ไม่น่ากลัวอะไรเลยแต่มันมีปัญหาอย่างเดียวว่า
ใช่ครับ
ในขณะที่คุณเร่งเครื่องยนต์ไปอ่ะ
ฮะ
เขากลัวว่ามันจะไปสะดุดเหมือนเส้นเลือดสมองอุดตัน
อืม
ใช่ครับ
อ่า
พอเส้นเลือดสมองอุดตันปั๊บมันเกิดแล้วทีนี้เขาไม่กล้าเอาไปเสี่ยงกับชีวิต
อืม
พอไม่กล้าไปเสี่ยงกับชีวิตเขาก็เลยมีวิธีการจัดการเพื่อไม่ให้
เกิดจังหวะแซงไม่พ้น
อุดตันใช่เพราะมันพอกำลังแซงขึ้นไปปั๊บกำลังจะพ้น เครื่อง
สะดุด
ดุดหรือว่ามันเกิดน็อก
ฮะ
จากตัวเนี่ยความหนืดที่มันไม่ได้เงี้ยมันก็สามารถไม่พ้นมันก็เลยเกิดอุบัติเหตุเพราะฉะนั้นเขาเลยป้องกันเพื่อจะมีการจัดการแล้วทำยังไงก็ได้ไม่ให้เกิดเหตุการณ์นี้
นี่เกิดเป็นมาตรฐานน้ำมันขึ้น
นี่คือเป็นมาตรฐานน้ำมันในเรื่องของความปลอดภัย
อืม
ครับ
แต่จริงๆอ่ะถ้าคุณขับแล้วคุณไปเรื่อยๆแล้วไม่แซงใครไม่อะไรต่างๆพวกนี้เหมือนเครื่องยนต์การเกษตรอะครับ
ครับ
มันก็จะไม่เกิดปัญหาพอมันอุดตันหรือยังไงมันก็สามารถขับไปได้ในความเร็วที่นิ่งๆอันนี้ก็คือ มันเป็นความจริงอยู่ว่ามันสามารถใช้งานได้แต่เขาไม่อยากให้เพราะว่าไปพฤติกรรมมนุษย์เกิดการเร่งขึ้นไปเงี้ย มันปื๊ดขึ้นไปปั๊บเอาไม่อยู่เงี้ยมันหยุดทันทีปั๊บเนี่ยมันจะเกิดปัญหาเพราะนั้นเป็นแค่เรื่องความปลอดภัยเท่านั้นเอง
ฮะ
สุดท้ายแล้ว กระบวนการของเราก็เหมือนกันจำเป็นจะต้องไปเทียบ standard ครับเทียบมาตรฐาน
ถูกต้องถูกต้อง
นะครับซึ่งแน่นอนเราใช้ในรถยนต์จริงมาแล้วประมาณ 600,000 กิโลแต่เพื่อความมั่นใจ
ครับ
ถูกต้อง
งานของเราก็ต้องไปเทียบมาตรฐานมันถูกต้อง
ทดสอบตรวจความปลอดภัยใช่ไหม
ใช่
ครับ
ถึงเป็นมาตรฐานน้ำมัน
ปลอดภัย
อีกคำหนึ่งอีกปัญหาหนึ่ง
ครับ
ปกติไบโอดีเซลทำแล้วมันต้องใช้สารเคมีชาวบ้านกลัวนะ
ครับ
เรื่องสารเคมีนะเรื่อง
ฮะ
ของนะของเสียที่มันเหลือจากกระบวนการผลิต
ใช่ใช่ใช่
ฮะ
ของเราเทคโนโลยีของเรามีสองข้อนี้ไหมครับ
คือไม่เสีย
เรา พยายามเน้นนะครับเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม
เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม
นั่นก็คือเป็นเหตุผลที่ว่าเราไม่ทำทรานซิสเตอร์ซึ่งต้องเติมโซดาไฟ
อืม
คือถ้าเราต้องอธิบายว่าโซดาไฟเนี่ยมันละลายในน้ำ นะครับมันแยกไม่ออกเพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ก็ตามถ้าเราเอาไปจัดการนะครับเทลงตรงไหนมันก็
เป็น
นะกลาย
กลายเป็นปัญหา
เป็น
ปัญหาสิ่งแวดล้อม
ปัญหาสิ่งแวดล้อมตามมา
ปัญหาสิ่งแวดล้อมตามมามัน
ตามมา
เราจะไม่ใช้ตัวนี้
จัดการยาก เราจะไม่ใช้ตรงนี้
แก้ปัญหาอย่างหนึ่งแต่กลับไปเกิดอีกปัญหาอย่างหนึ่ง
ไปสร้างปัญหาอีกอย่างหนึ่ง
ใช่ใช่เป็นการย้ายปัญหาซะมากกว่า
ครับ
นะเพราะฉะนั้นเพื่อเกิดความยั่งยืนก็คือเทคโนโลยีมันต้องง่ายตอบโจทย์ใช้ได้จริงนะครับทีนี้เมื่อกี้ถามอะไรนะ <laughs> ลืมคำถาม
ที่มีสองเรื่องไง
อีก
ของเสีย
ในเรื่องของ
หนึ่งคำถาม
ของเสีย
เสีย
อ๋อของเสียไม่มีนะฮะต่อสิ่งแวดล้อมละไม่มีละ
แล้วก็การใช้
เราจะจัดการทั้งหมด
ใช้กันได้หมด
ง่าย
ครับ
การใช้ง่าย
ใช้งานง่ายนะครับไม่ซับซ้อน
ทีนี้ถ้ามันง่ายนะครับมันง่ายมันก็จะมาตอบโจทย์เพราะตอนนี้เรามีปัญหาเรื่องของราคาของปาล์ม
ครับ
กำลังมีปัญหาตอนนี้มีคนติดต่อผมมาตั้งหลายที่นะครับ
เอาละฮะ
ในการที่จะเอาระบบของเราเนี่ยไปใช้งานถ้าเกิดไปใช้งานได้จริงก็จะช่วยในเรื่องของการ ไปพยุงราคาปาล์มไปเป็นทางออกให้กับปาล์มได้ในอนาคต
ทีนี้เดี๋ยวผมถามนิดนึง
นะครับ
ปาล์มเนี่ยมันเป็นลูกใช่ไหมครับ
เป็นรูป
ครับ
อืม
แล้วมันจะทำยังไงให้มันเป็นน้ำมันก่อนที่จะมาทำกระบวนการอย่างเงี้ยมันมีไหมครับหรือต้องไปซื้อน้ำมันที่เขาสกัดมาแล้วหรือเอามา
ซื้อน้ำมันปาล์มหรือเปล่านะดรแรง
หรือต้อง
เราก็มีโปรเจกต์ต่อเนื่องนะฮะในการหีบน้ำมันปาล์มนะครับก็คือ จริงๆแล้วก็ทำได้หลายแบบอย่างแบบสกรูเอยหรือแบบเครื่องไฮดรอลิกเอยนะฮะซึ่งเราก็ได้เตรียมไว้จากอะไรก็ตามนะฮะขอให้ได้น้ำมันออกมานะหีบ
อืม
จริงๆแล้วมันมีเทคโนโลยีอยู่แล้วล่ะหีบยังไม่ได้ยากครับทำกันอยู่แล้วนะ
ลงไปแล้วก็ มีครับ ใช่แล้วก็มีการสกัดนะฮะก็คล้ายๆกับที่เขาทำน้ำมันพืชให้เรารับประทานนั่นแหละนะครับไม่ได้ยากเลย นะครับถ้ามันจำเป็นจริงๆเราก็จะพยุงราคาโดยวิธีการนี้นะฮะนำมาใช้ประโยชน์โดยเป็นพลังงานไบโอดีเซล
ครับ
อืม
ไบโอดีเซลชุมชน
ครับสุดท้ายเนี่ยครับไอ้ระบบที่เราออกแบบมาก็จะมีปั๊มน้ำมันจริงนะครับอยู่ที่ท่ามะนาว
ครับ ครับ
นะครับ
ใช่ไหมล่ะ
ที่ไหนนะธรรมนาภาคใต้ใช่ไหม
ท่ามะนาวไม่ใช่อ่าวมะนาวพี่
ส่วนมานายก
องค์การบริหารส่วน
อ๋อ
แม่
ตำบลท่ามะนาว
องค์การบริหารส่วนตำบลท่ามะนาวนะครับ
อำเภอชัยบาดาลจังหวัดลพบุรี
ไม่ได้อยู่ประจวบนะ
ไม่ใช่ครับ อำเภอ
ชัยบาดาล
ชัยบาดาลจังหวัดลพบุรีนะครับก็จะเป็น
จังหวัดลพบุรี
ก็ไม่ไกลใช่ไหมครับ
โครงการแรก ไม่ไกลครับ
งั้นถ้าเราจะไปดูงานก็ได้ถ้าเราจะไปดู
ได้ยินดีครับยินดีครับนายกชื่ออะไรนะ
นายกวสันต์
นายกวสันต์นะครับก็ท่ามะนาวดังมากนะครับเข้าไปในอินเทอร์เน็ต search ข้อมูลก็จะเจอนะครับทีนี้ท่ามะนาวจะเป็นที่แรก
ใช่
ก็หาเอาของเราไปใช้
เขารู้เรื่องยังครับตอนนี้
โอ้รู้แล้วครับเพียงแต่ว่ารู้เรื่องว่าเราจะเอาไปแต่ยังไม่รู้ว่าเราจะเอาอะไรไปเราจะวางยาขนาดไหนจะใช้ได้จริงหรือเปล่ายังไม่
แล้วเดี๋ยวผมถามนิดนึง เอาไปให้เขาใช้ฟรีๆหรือว่าต้องมีการค่าใช้จ่ายหรืออะไรอันเนี้ยในกระบวนการ
โครงการนี้เป็นโครงการวิจัยนะครับ ที่เราได้ รับงบประมาณนะครับ จาก สำนัก วิจัยแห่งชาติสถาบัน
วช
วชนี่มัน
วิจัยแห่งชาติ
วิจัยแห่งชาตินะครับก็ได้รับงบประมาณมานะครับภายใต้โครงการท้าทายไทยนะครับก็คือเป็น challenge มากคือโครงการนี้
อืม
ท้าทายนี่คือพวกคำถามหรืออะไรครับหรือไงหรือท้าทายให้มันเกิดสิ่งใหม่
challenge ครับ
อ๋อ
เฮ้ย
ทำได้เปล่า
เฮ้ยมึงทำได้เปล่าวะ
อ๋อ
เออ
มึงจะทำได้เปล่าวะ
อ๋อใช่ที่เขาสถาบันวิจัยแห่งชาติที่อยู่เกษตร
สถาบันวิจัยแห่งชาติถูก
อืม
เออ
นะมึงแน่เปล่าวะ
อืม
คำถามมาประมาณนี้เลยเราก็ต้องเฮ้ยได้วะ ลองทำให้ได้สุดท้ายก็เกิดออกมาโครงการนั้นก็มีอยู่โครงการอยู่4โครงการนี่คือหนึ่งในนั้นวันหลังเราจะมาคุยกันทุกโครงการว่าโครงการเป็นยังไงนะโครงการนี้คือหนึ่งในโครงการนั้นนะครับ ที่สำคัญคือเราจะใช้งานจริงมีปั๊มเกิดขึ้นจริงภายในปีนี้นะครับเดี๋ยวไปดูกันได้ทีนี้ก่อนที่ไปถึงตรงนั้นเราอยากจะขอให้อาจารย์หมีอธิบายภาพรวมคร่าวๆของระบบ ตรงนี้นะครับ ว่ามีส่วนประกอบเบาๆอะไรบ้างนะครับ
อ่าโอเค ก็ส่วนประกอบนะ เรามี ถัง สำหรับล้างทำความสะอาดน้ำมันเนาะพวกสารแขวนลอยสารมีขั้วอะไรพวกนี้ก็ล้างทำความสะอาดให้แยกออกให้มัน
ครับ เอาน้ำมันไปอาบน้ำ
น้ำมันไปอาบน้ำใช่อาบอบนวด
อ่า
ให้น้ำมันหน่อย นะแล้วก็ไปนวด
อาบน้ำร้อนด้วยนะ
น้ำร้อนนะครับแล้วก็น้ำร้อนนะฮะ
เหมือนดรแรงเลยชอบน้ำร้อน
ก็แต่ว่าการ ล้างพวกนี้มันก็อาจจะต้องใช้ น้ำใช้ สารเติมแต่งบางอย่างที่ไม่ใช่สารเคมีนะแล้วก็ไม่สร้างปัญหา
ใช่
ถ้ารถน้ำมันไม่มีปัญหากับเครื่องยนต์เหรอครับ
กับสิ่ง น้ำมีปัญหาเครื่องยนต์ฮะแต่กระบวนการสุดท้ายก็คือเราต้องมาไล่น้ำออก
อ๋อ
ใช่ใช่
เราก็ต้องใช้ความร้อนในการไล่น้ำ
ครับ
นะครับถ้าเป็นกระบวนการแบบบ้านๆก็ตากแดดนะต้องอะไร
ใช่
อ่า
ไม่ต้องใช้อะไรแต่ว่านี่
แต่มันใช้เวลานาน
ใช้เวลานานไหมคนไทยเป็นคนใจร้อน
เรา ใจร้อน
เผื่ออยากจะใช้น้ำมันด่วนๆเราก็ใช้พลังงานเข้าไปช่วยใน
อ่า
ครับ
การทำให้มัน
แต่ไม่ใช่ที่เขาเอาน้ำไปใช้กับเครื่องยนต์ไม่ใช่โครงการแบบนั้นใช่ไหม
smart ขึ้น ไม่ใช่ฮะ
อันนั้นต้องแยกน้ำแยกไฮโดรเจนจากน้ำ
นั่นเป็นเชื้อเพลิงไฮโดรเจน
ซับซ้อน คนละเรื่อง
คนละเรื่องนะ
ครับ
ก็หลังจากนั้นกระบวนการเนี่ยก็เมื่อทำความสะอาดไล่น้ำไล่อะไรความชื้นออกจากน้ำมันเรียบร้อยเสร็จสรรพเนาะก็อาจจะเอาไปทำการเขาเรียกอะไร อัปเก
อ่า
อัปเกรด
รดให้น้ำมันได้
ปรับค่า
มีคุณภาพตาม
มีคุณภาพตามมาตรฐาน
ตาม
มาตรฐาน
นะครับแต่ยังไงก็แล้วแต่
มาตรฐาน
การเป็นโครงการของวช.เราก็พยายามสร้างมาตรฐานนะครับ
เดี๋ยวผมถามนิดนึงครับ มาตรฐานที่ทางอาจารย์หมีพูดเนี่ย มันจะเป็นมาตรฐานตามกระทรวงพาณิชย์เลยไหมที่ขายตามปั๊มทั่วไปหรือเป็นมาตรฐานสำหรับเครื่องยนต์การเกษตร
ในปีที่เรากำลังทำ จะใช้เครื่องยนต์การเกษตรก่อนนะครับแต่การทำงานของเราก็คู่ขนานเช่นเดียวกันนะครับเราก็จะขอความอนุเคราะห์ไปยังปตท.นะครับเพื่อเอาน้ำมันของเราเนี่ยส่งตรวจที่แลบ
ครับ ฟังนะครับขอความอนุเคราะห์ไปทางปตท.นะครับถ้าเกิดได้ดูคลิปนี้แล้ว
เตรียมตัวนะเตรียมตัว
โปรดอนุมัติด้วยนะครับโครงการนี้นะครับงบประมาณไม่ได้เยอะอะไรนะครับ
คือ
เพราะ อันนี้ข่าวว่าอันนี้โครงการนี้ปตท.ทำร่วมอยู่แล้วใช่ไหมครับ
ถูกต้องถูกต้อง
ใช่ครับ ปตท.ทำร่วมอยู่แล้วนะครับ
แต่ปตท.ยังไม่ถึงคิวที่จะช่วยเหลือเพราะฉะนั้นการที่ขอให้ปตท.สนับสนุนในการวิเคราะห์เนี่ยก็คือถึงเวลาที่ปตท.จะต้องมาสนับสนุนแล้ว
ต้อง action
ไม่ใช่ว่าโครงการนี้ทำเฉพาะกลุ่มเพราะว่ารู้สึกว่าตอนประชุมทีแรกที่วช.นัด
ครับ
ไปประชุมก็เชิญปตท.ไปร่วม
ครับ
ประชุมด้วย
เพื่อให้เห็นว่าปตท.จะต้องมีส่วนร่วมในการ
ตรงไหน
ช่วยเหลือ
ครับ
หนึ่งเนื่องจากว่าปตท.มี
ครับ
ความรู้ปตท.มีเครื่องมือมีอุปกรณ์และปตท.มีความเชี่ยวชาญในเรื่องน้ำมัน
ครับ มีศักยภาพ มีความใจดีครับ
ผมขอเพิ่มเติมนิดนึงคือ
อันนี้ จะแอบ มันจะดูแบบหวานเกินไปหรือเปล่า
เพื่อความมั่นใจนะเราแจ้งทุกท่านไปแล้วว่าเราใช้กับรถยนต์มากี่แสนโลนะ
แล้ว 620,000 โล
เปรียบเสมือนว่าเราข้ามมหาสมุทรได้แล้วนะฮะเพราะฉะนั้นการที่จะไปใช้ในชุมชน
620,000 ครับ ข้ามสีทันดร
เป็นการข้ามแม่น้ำลำคลองนะ
ครับ
เราให้ความมั่นใจแก่ท่านว่าใช้งานได้แน่นอนครับ
โอ้ขอบคุณมากครับเราข้ามมหาสมุทรไปแล้วแต่เราจะเอามาแค่ข้ามแม่น้ำลำคลอง
ใช่ครับ ข้ามแม่น้ำลำคลอง
เหมือนดาวนกอินทรีป่ะครับ
ถูกต้อง โอเคเนาะ
โอเค
ครับ
ได้ครับ
แล้ว
ก็วันนี้
งั้นเดี๋ยวต้องคงต้องเจอกันครั้งหน้าใช่ไหมครับ
ใช่ครับนานเกินไปเดี๋ยวไม่มีใครดู
ใน small project ใน small project
ครับพวกเราสี่คน
ทีนี้เดี๋ยวถามนิดนึง
เอายังไม่จบ
ครั้งหน้าที่จะต้องให้ติดตามเนี่ยมันจะมีอะไร อันนี้เป็นลักษณะเดี๋ยวกับเหมือนกับหนังซีรีส์
ใช่ใช่
ครับ
เขาจะได้มาดูว่าครั้งหน้าจะเอาอะไรมานำเสนอ
มีผลมาจากปตทด้วยโปรดติดตามนะฮะผล
อ่าครับ
อ๋อ
วิเคราะห์เทียบเคียงดีเซล
ต้อง จะได้เห็นว่ามันจริงหรือเปล่า
จริงหรือเปล่าใช้งานได้จริงหรือเปล่า
คำที่คุณพูดมาทั้งหมดเนี่ยมันมีบริษัท
ใช่ฮะ ใช่ฮะ
รับรองโดยใช้ค่ามาตรฐานเป็นตัวกำหนด
ใช่ใช่ครับ
ถูก
อ๋อ
ทำไมรถ common rail มันไม่แฮงโปรดติดตาม
อ่า
ไอ
นะครับตอนต่อ้ไป
ตอนต่อไป
มันไม่แห้งเพราะมันดื่มไม่เยอะ
คอทองแดงคอทองแดง
ครับ
เรื่องมันกินถังเช่าฮะ
ผม
เฮ้ยไม่แน่นะ
อ่า
แล้ว ก็ฝากติดตามพวกเราด้วยนะครับเราก็
ครับผม
อยากนำสิ่งดีๆเหล่านี้นะลงสู่ชุมชนให้เกิดความยั่งยืน
สี่เกลออย่าเผลอนะครับ
เออ
อย่าเผลอกูปั้ม
จำนะครับทีมนี้เป็นสี่เกลออย่าเผลอนะครับ
อย่าเลยนะครับ
โอเคก็วันนี้ก็
ครับ
ขอขอบคุณมากครับอย่าลืมนะครับเฝ้าติดตามพวกเราได้เราจะมากันเรื่อยๆนะครับ
ครับ
ไม่มีรอบไม่ทุกสัปดาห์เจอกันครบเมื่อไหร่
ครับ ครับ
ใส่มานั้น
จัดเมื่อนั้นนะครับ
ครับมานั้น
ครับ
ครับ
โอเคครับก็ขอบคุณมากครับครับ
นะ สวัสดีครับผมสวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีครั
ครับ
สวัสดีครับ
บ